ครับ สวัสดีครับ พบกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะครับ ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์กันนะฮะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์กันนะครับ วันนี้มาพบกับผมบอยสิรินคราชนะครับ วันนี้ไม่ได้มาขายที่ครับ เพิ่นผมผ่านมากับข้างทาง เจอบรรยากาศสวยๆนะครับ ผมบอกแล้วรายการผมมันไม่จำเป็นต้องขายที่อย่างเดียวนะฮะ ไม่จำเป็นต้องรีวิวที่นะครับ นำเสนอที่อย่างเดียว มันมันดูมันไม่ใช่นะครับ เป็นรายการที่เหมือนกับว่าผมไปไหนเจอที่สวยๆอ่ะ เจออะไรแปลกๆ ผมก็จะถ่ายทำมาให้ชมกันนะครับ เป็นการคลายเครียดนะครับ ไม่ได้แสวงหาแต่ผลกำไร แสวงหาแต่เงินทองไม่ใช่ครับ อ่ะเนี่ยฮะบรรยากาศทุ่งนา แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ โฟกัสที่ผมจะพาไปชมไม่ใช่แปลงนี้นะครับ มันอยู่ข้างทาง เป็นฝูงนกฝูงหนึ่ง ผมเห็นแล้วผมตกใจอ่ะ ชื่นชอบด้วยตกใจด้วยก็เลยอดใจที่จะจอดรถไม่ได้นะครับ อ่ะตามผมมาครับ เดี๋ยวพาไปชม โอ้ทุ่งนาแถวนี้เขียวขจีมาก นกเป็นหลายร้อยตัวเลยอ่ะนะครับ แต่ผมไม่รู้นะ ผมเดินไปใกล้ๆมันจะหนีหรือเปล่านะครับ มันมีอยู่หลายสายพันธุ์ มันอยู่ในทุ่งนากัน เนี่ยเห็นไหมเห็นไกลๆไหมฮะ ลองดูแล้วกันนะ ถ้าเดินไปเรื่อยๆมันจะหนีไหม เหมือนผมพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาไทยด้วยนะครับ ผมชอบไงมันสบายตาสบายใจดี ผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นอย่างผมนะครับ เห็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ มันสดชื่นนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูไกลๆก่อน กลัวมันจะหนี เห็นไหมฮะ โอ้ เยอะเลยครับ มาประชุมกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เตรียมไปเลือกตั้งหาเสียงกันเปล่าเนี่ยครับนก <laughs> เยอะมาก คุณลุงขับรถมอเตอร์ไซค์แซวถ่ายนก <laughs> นะฮะปึ๊บอ่ะไปค่อยๆไปครับ มีเสียงการวิทน้ำเข้านาด้วยนะฮะ เสียงเครื่องจักร เสียงรถไถแป๊ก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 นั่นนะฮะ คิดว่าไม่หนีหรอก เพราะเราไม่ได้มาทำอะไรเขาเนี่ยผมจะรักษาระยะสักหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหม วิถีชีวิตแบบบ้านๆ ไม่กลัวคนด้วย มีหลายสายพันธุ์ครับ ให้ผมผมไม่กล้าเอ่ยชื่อ ผมก็เอ่ยชื่อผิด ใครผู้รู้ <laughs> จากชื่อก็ช่วยแนะนำหน่อยแล้วกันครับ บางคนขับรถผ่านไปผ่านมาเขาคิดว่าผมบ้านะ ไอ้นี่บ้ามาขับรถจอดรถถ่ายอะไรไร้สาระ แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่สาระหรอกครับ มันเป็นอะไรที่มีความสุขครับ ความสุขซื้อหาได้ไหมล่ะฮะ มันซื้อหาไม่ได้นะครับ ถึงจะบ้าก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครอะเนาะ เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแคร์อะไรใครนะครับ โอ้โหเยอะมากเยอะมาก รถเยอะครับเส้นนี้ มันก็หากินของมันนะฮะ ก็แปลกนะฮะมันอยู่แค่ตรงเนี้ย แล้วทำไมตรงนี้มันไม่มีอ่ะ เนี่ย เนี่ยตรงนี้ไม่มี นะครับตัวหนึ่งก็ไม่มีครับแปลงติดกันเลยนะฮะ ไม่มีหรือเขาเอาน้ำเข้านาแล้วตรงนี้พวกกุ้งหอยปูปลามันเยอะ หรือเป็นไปได้ไหมเนี่ยฮะเขาวิทน้ำเข้านาตรงเนี้ย แล้วปลามันมากับน้ำนกมันก็เลยมากินปลา เป็นไปได้ไหมไม่แน่ใจครับ สันนิษฐาน อ่ะลองเดินไปใกล้ๆอีกนิดนึง ก็ไม่หนีครับแค่เดิน โอเคครับเนี่ยผมเอาความสุขทางใจมาให้แค่นี้นะครับหลายคนบอกว่าเออชมรายการคุณบอยดีชมฟรีถูกต้องครับชมฟรีท่านเสียค่าเน็ตแค่นั้นเองครับที่เหลือชมฟรีครับไม่เสียเงินครับมากับผมไม่เสียเงินครับแต่ถ้าเรื่องที่เรื่องทางเรื่องรีวิวเรื่องซื้อขายที่เสียเงินครับอันนั้นอันนี้ไม่เสียครับ โอเคผมก็มีโอกาสนำเสนอความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับเศษเสี้ยวของความสุขมาให้ท่านได้ชมกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับถ้ามีโอกาสก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเจออะไรสวยๆแล้วผมจะนำมาเสนอนำมาให้ชมกันอีกวันนี้ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ